หนึ่งได้ไหมคะติดไมค์เลยโอเคพร้อมเลย
ได้ครับ
เสียงได้ประมาณนี้เนาะ
5 4 3ไปเลยเนาะค่ะวันนี้มาร่วมยินดีกับคุณรัชชาอยากให้แสดงความยินดีหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ขอให้ปีนี้ปีหน้าแล้วก็ตลอดไปให้โชคดีตลอดไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่จ้างผมและภรรยามาในงานวันนี้ครับใช่
เป็นไงบ้างคะความยิ่งใหญ่กับการบวงสรวงพระพิฆเนศอะไรด้วยข้างใน
โอ้มันใหญ่มากครับผมร้องอยู่ข้างหลังพระพิฆเนศแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ก็เพลงก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อาจจะมีการร้องป๊อปมากขึ้นแต่ว่ามีเพลงบวบอยู่ด้วยก็แอบเอะใจอยู่นิดนึงแต่ว่าอลังการมากครับข้างในแล้วก็ทุกคนแต่งตัวสวยแล้วก็หล่อครับ
อย่างจริงๆอย่างเรานี่เรียกว่าสายมูด้วยไหมคะคุณวิน
บางครั้งครับผมเคยครั้งหนึ่งก็เคยบอกเมียว่าไปดูดวงอะไรอย่างเงี้ยคนนี้แม่นมากแต่ว่าเขาบอกเมียผมกลับมาว่าผมมีเมียน้อย ผม
อ่ะก็อาจจะยังก็อาจจะยัง
ผมก็เลยไม่พาไปแล้ว
ก็เลยอาจจะยังครับใช่
แปลว่าเราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้วครับตอนแรกอะเชื่อตอนหลังไม่เชื่อแล้วครับใช่เพราะว่าผมไม่มีเมียน้อยเขาเรียกว่าอะไรเมียน้อยหางทรงเครื่องเหรอ
อ่า
คือผมไม่มีแดนเซอร์ไงปัญหาเพราะฉะนั้นผม
หาเครื่องเลเซอร์
งั้นผมไม่เชื่อแล้วครับ
แล้วมีโอกาสได้พูดกับหมอดูไหมคะ
ก็เลยมาศรัทธาสายมูแทน
ไม่มีครับ
ว่าเราไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกจะโทรไปด่าเขาแต่ว่ารู้สึกว่า ไม่เหมาะสม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งทำให้ผมดูมีพิรุธครับ
แล้วเมียรู้ไหมคะ
เมียรู้ว่าผมไม่
กับคำที่หมอดูดูดวงเนี้ย
เขารู้ครับเพราะว่าเขาเป็นคนโทรไปครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ผม
แล้วเมียเชื่อหมอดูไหมหรือเชื่อกวิน
ไม่เชื่อดีครับเขาจะต้องเชื่อผมดีครับผมอยู่บ้านทั้งวันเลี้ยงลูกครับ
ทำให้ทะเลาะกันไหมอ่ะ
ไม่ทะเลาะครับ ผมกับปุ้ยไม่ทะเลาะกันรักกันครับ
เนาะรักกันจนมีน้องคนที่สองมาแล้ว
ใช่ ชายกลัวจะมีคนที่สามอยู่เนี่ย
อุ้ยยังไงคะยังไงคะ
อ่า
ยังไงคะ
คนที่สองเพิ่งออกมา
ขอพักก่อนขอให้ภรรยาผมพักก่อนเนาะใช่
หลายคนบอกว่าเราพอเปลี่ยน moment หนุ่มๆแต่พอเรามีลูกเนี่ยกลายเป็นแบบเฮ้ยพ่อลูกอ่อนที่มันแบบ
อุ่นขึ้นดูเป็นแดดดี
อบอุ่นขึ้นกับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยลูกเด็กดี
อบอุ่นขึ้นจริงครับแล้วก็ยิ่งมีลูกสาวก็ยิ่งอบอุ่นขึ้นเพราะว่าเขาจะเป็นคนละแบบกับลูกชายผมเขาจะมีความแบบว่าขนาดที่ผมไม่ได้เลี้ยงเยอะนะคือส่วนมากจะเป็นยายกับปุ้ยใช่ไหมเขาก็จะยิ้มแล้วก็เข้าหาผมผมก็โชคดีไปครับ
การเลี้ยงยากไหมสำหรับลูกสาว
ไม่ว่าจะลูกใครก็ตามครับยากหมดอะ ยากหมดแต่น่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญมากที่ได้มีสองคนนี้มาอยู่ในชีวิต
พออันนี้แล้วแบบเราแบ่งเวรยังไงกับปุ้ยเพราะว่าปุ้ยบอกว่าโอ้โหบางทีก็คือคนโตก็อีกเวลานึงคนเล็กก็อีกเวลานึง
แล้วคนเล็กอีก
ช่วยกันครับใช่ก็จะแยกเวลากันอย่างเช่นตอนเช้าผมก็จะอาจจะตื่นพาลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วปุ้ยก็จะตื่นมาด้วยกันแล้วก็มาทำด้วยกันคือไม่ได้แยกหน้าที่กันขนาดนั้นใครว่างก็คือสลับเข้า ใช่ครับ
แต่ก็คือเลี้ยงเองทั้งคู่เลย
เลี้ยงเองไหมก็มียายแล้วก็คนที่สองมีแนนนี่แล้วฮะใช่ไม่ไหว
อย่างลูกคนเล็กกับลูกคนแรกใครเลี้ยงยากกว่ากัน
ไม่มีใครเลี้ยงยากเลยครับ ใช่เพราะว่าถ้าบทสัมภาษณ์นี้ออกไปผมอยากให้เขารู้ว่าเขาเลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงง่ายครับ
เดี๋ยวให้ลูกมาดูเนาะเดี๋ยวให้ลูกย้อนดู
ใช่ถ้าลูกได้เห็นลูกเลี้ยงง่ายมากครับ
ว่าด้วยว่า ลูกสาวตอนนี้เรายังไงคะวางแผนกับการตั้งรับการมีลูกสาวของเรา
วานิลาใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปแต่ละคนที่คลอดออกมาคือนิสัยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะมันคนละคนกันก็โชคดีที่วานิลาเป็นอีกแบบด้วยเพราะจริงๆไซแอนบลูก็เขามีแรงเยอะฮะใช่ใช่
เขาพลังเขาเหมือนพ่อ
พลังเหมือนพ่อเหมือนผมครับอยู่ไม่นิ่งฮะเหมือนคนเล่นอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลาใช่ฮะ
แล้วคนเล็กล่ะแบบมีความเป็นแม่เยอะไหมในความแบบเฮ้ยมีจริตเหมือนแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเล็กเหมือนผมครับไซแอนบลูเหมือนปุ้ยครับแต่ว่าวานิลาจะคล้ายๆผมใช่ใช่ด้วยทรงด้วยอะไรด้วยนิสัยด้วย
ลุย เห็นเมื่อกี้พูดแว่วๆมาคนที่สามขอพักก่อนอันนี้จะพักจริงไหมถ้าแบบเอ้ยอยากต่อเนื่องเลยไหมล่ะ
ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังสร้างบ้านอยู่ครับตรงแถวบางนาก็ค่อนข้างเป็นบ้านแบบใหญ่นิดนึงทีนี้ คิดว่าถ้ามีลูกตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะเราก็เลยแบบว่าโฟกัสที่สองคนแรกก่อน
แต่สำหรับตัวเราเองก็คือวางแผนไว้แล้วว่าจะมีคนที่สาม
ความตั้งใจอะอยากมี
ถ้าคนเรามีความสุขเขาจะมาแน่นอนครับบางทีเราก็ไม่ได้วางแผนเขาก็จะมาครับใช่ใช่
แต่ความตั้งใจถ้าคือถ้ามาก็คือเราก็โอเคเลย
คุณพ่อกับคุณแม่อย่างเงี้ย
พร้อมอยู่แล้วครับพร้อมอยู่แล้วใช่แต่เขาสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็
ขอเวลา
ใช่ถ้าเขามาเขาจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านที่ใหญ่แล้วก็มีทุกอย่างเพียงพร้อมให้เขา
คือจริงๆตั้งเป้าแผนไหมคะว่าจะมีสักกี่คนนะคะ
ลองนึก
จริงๆอยากอยู่ตอนนี้นะแต่ว่าถ้าอีกคนหนึ่งมาก็ เลี้ยงได้ครับ
อีกคนคิดว่าเราอยากจะได้ลูกชายหรือลูกสาวคะถ้าทำมา
ใช่ ได้หมดได้หมดไม่เลือกใช่เพราะว่าคนที่สองเราเลือกไปแล้วใช่เราก็ไปมูมา
โม
ใช่เรา
ไปขอเหรอ
ไปขอ
ไปขอ
ขอลูกเหรอ
ยังไงคะไปขอยังไง
ท้าวเวสครับ
ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่จริง
ที่ไหนอะคะ
ตอนแรกเราทำคนที่สองมาประมาณ2 ปีและไม่มาสักทีครับทีนี้ เราก็หาทางออกไม่เจอก็เรื่องเมียน้อยเนี่ยแหละผมให้โทรไปหาว่าเราควรทำยังไงดีเขาก็แนะนำว่าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ ขอได้ลูกสาวขอแล้วก็ประมาณ2 อาทิตย์หลังจากนั้นก็ท้อง
มาเลย
โอ้เราก็ได้จริง
แต่เราไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์ใช้ธรรมชาติกับการมูเลย
ธรรมชาติกับมูฮะใช่ ธรรมชาติกับมูฮะใช่มีอยู่แค่นั้นฮะมาเลย
ที่ไหนบอกพิกัดได้ไหมคะเผื่อบางคนอยากมีลูกแล้วอยากไปขอเหมือนเราอะไรเงี้ย
จริงๆเขาไม่ได้ระบุเลยนะครับว่าท้าวเวสที่ไหนแต่เขาแค่บอกว่าให้ไปไหว้ท้าวเวสหาสักที่หนึ่งผมไปไหว้ที่พัทยามาครับบ้านเกิดผม
แปลว่าทำให้เราเชื่อเต็มร้อยว่าการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันทำให้มันเกิดขึ้นจริงหลังจากที่เราลองใช้วิทยาศาสตร์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
เชื่อครับเพราะว่าผมได้พาลูกสาวผมไปหาท้าวเวสที่นู่นแล้วก็บอกว่าผมได้ลูกสาวแล้วนะครับ
อ๋อ
ใช่
พาไปแก้บนด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือพาไปบอกเลยว่านี่นะที่หนูที่ขอไปได้มาแล้ว
เอาไปให้ท่านเห็นแล้วว่านี่แหละ ขอมา
ใช่ครับว่ามาแล้วนะคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆภาพที่ขอ หน้าคล้ายกันด้วยนะ ใช่เพราะว่าเราต้องเอาภาพให้เขา
ความตั้งใจอ่ะเนาะ
ให้ใช่ครับแล้วว่าอยากได้ลูกสาวประมาณนี้
ได้มีการบอกกล่าวว่าขอยกให้เป็นลูกท้าวเวสด้วยไหมอะไรเงี้ย
ไม่ครับขอลูกผมนี่แหละครับแต่ว่าขอให้เขามาขอให้ปลอดภัยแล้วก็ขอให้อุดมสมบูรณ์ฮะ
คุ้มครองลูกเรามากกว่า
ใช่100%
อีกเรื่องหนึ่งเนาะหลายคนบอกว่าถูกยกเป็นสามีตัวอย่างค่ะ
ผมเหรอ
สามี
ถูกต้องค่ะ
อย่าเอาผมเป็นตัวอย่างเลย
ตัวอย่างค่ะ
หลายหลายคนบอกว่าอุ้ยนี่แหละสามีตัวอย่างเลย
ถึงลุคเรามันจะดูแบบนี้แต่ว่าโอ้โหเป็นสามีตัวอย่างได้เลย
ก็หวังว่าจะมีอะไรที่ดีๆให้คนได้ตามบ้างนะครับแต่ว่าอย่าตามผมเลยผมไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้น ใช่
ส่วนตัวแบบเขาเรียกว่าความรักเราเนาะเติมกันขนาดไหนสำหรับปุ้ยอะไร
ล่าสุดก็ได้คุยกันว่าการเติมความรักมันไม่ใช่แค่ว่าเราให้ลูกอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องเติมให้ซึ่งกันและกันทีนี้ล่าสุดเราลืม anniversary ไม่รู้ว่าได้เห็นภาพเปล่าคือไปกินแมงทอดอยู่งานวัดอย่างเงี้ย แล้วเราลืมกันทั้งคู่เพราะว่าเลี้ยงลูกแล้วก็แบบว่าไม่มีเวลาให้กันแบบทำงานกันเยอะก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเติมความรักยังไงดีก็คิดว่าอาจจะมี skin touch เพิ่มขึ้นจับมือกันกอดกันมากขึ้นแล้วก็ล่าสุดไปกินโอมากาเสะกัน2คนแล้วก็ทิ้งลูกไว้ฮาร์บาแลนด์
ฝากลูกไว้ก่อน
ฝากลูกไว้ฮาร์บาแลนด์กับพี่เลี้ยง
ก็
ประมาณ
ควบคู่กันไป
ใช่ครับก็เราก็ต้องพยายาม balance ให้มันได้ใช่
คู่เรามันมีการเติมหรือ moment อะ ประมาณไหนสำหรับตัวกวินเองทุกวาระโอกาสไหมหรือว่า แล้วแต่เลยว่าโอเคว่าก่อน
ทุกอาทิตย์จะพยายามนัดกันว่ากินดินเนอร์กันแล้วก็ถ้ามีใน แบบถ้ามีโอกาสและมีเวลาก็จะไป dinner date กันหรือแค่ไปดูหนังกันสองคนคือทำเหมือนตอนที่เราเป็นแฟนกันช่วงแรกใช่ครับมันจะได้ไม่หายไป
จีบกันใหม่ๆ
ใช่ใช่
กวินขออนุญาตถามถึงเรื่องบ้านนิดนึงตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้โครงสร้างเสร็จแล้วครับใช่เหลือ ตอนนี้เขากำลังทำท่อน้ำอยู่แล้วก็ทำ electricity ข้างในบ้านแล้วก็น่าจะประมาณปี หน้าครับ
เดินหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โครงสร้างเสร็จก็น่าจะ โครงสร้างเนี่ยเสร็จแล้วครับมันอยู่ที่ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่
แปดหลักเก้าหลักคะกวิน
กี่เปอร์เซ็นต์
กี่หลักคะเนี่ย
แปดหลักเก้าหลัก
ตั้งงบไปเท่าไหร่คะ
ผมไม่รู้เดี๋ยวให้ปุ้ยตอบแล้วกันเรื่องนี้
<laughs> คือไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งเลย
เรา
ไม่ผมถ้าตีราคาไปต่ำไปก็ไม่ได้ตีราคาสูงไปก็ไม่ก็ดูขี้โม้อีกอะใช่ฮะ
ด้วยความที่สร้างบ้านต้องทำงานเยอะขึ้นด้วยไหม
ให้
โอ้โหแน่นอนครับเหงื่อออกเลยเนี่ย
คะ
<laughs> ทำงานเยอะขึ้นแล้วก็หาช่องทางเพิ่มขึ้นอย่างเช่นแบบ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะทำแอปพลิเคชันที่เป็นเกมสำหรับเด็กเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็ปีหน้าก็จะมีอัลบั้มที่2ที่ตั้งใจทำก็ทำเหมือนสิ่งเดิมๆแต่ว่าหาช่องทางเพิ่มขึ้น
โอเคนะโอเคค่ะพี่เดี๋ยวมองตรงก่อนนะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
นี่คือประเด็น
ขอบคุณratchalifeด้วยนะครับวันนี้ที่จ้างผมมาครับ
โอเคค่ะสวัสดีจ้า